ถ้ามัวรอให้รู้เรื่องที่ไม่จำเป็นเสียก่อนก็ตายเปล่า มาลุงกยบุตร เปรียบเหมือนบุรุษผู้หนึ่งถูกศรอันกำซาบด้วยยาพิษอย่างแรงกล้า มิตรอำมาตย์ญาติสายโลหิตจัดการเรียกแพทย์ผ่าตัดผู้ชำนาญ บุรุษอย่างนั้นกล่าวอย่างนี้ว่า ถ้าเรายังไม่รู้จักตัวบุรุษผู้ยิงเราว่าเป็นกษัตริย์ พราหมณ์เวท สูตร ชื่อไร โคตรไหน ธนูที่ใช้ยิงนั้นเป็นชนิดหน้าไม้หรือเกาทันเสียก่อนแล้ว เรายังไม่ต้องการจะถอนลูกศรอยู่เพียงนั้น มาลุงกยบุตร เขาไม่อาจรู้ข้อความที่เขาอยากรู้นั้นได้เลยต้องตายเป็นแท้ อุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน บุคคลผู้นั้นกล่าวว่า เราจักยังไม่ประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า จนกว่าพระองค์จักแก้ปัญหาทิฏฐิ10ประการแก่เราเสียก่อน และตถาคตก็ไม่พยากรณ์ปัญหานั้นแก่เขา เขาก็ตายเปล่าโดยแท้ มาลุงกยบุตร ท่านจงรู้ซึ่งสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ไว้โดยความเป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ รู้ซึ่งสิ่งที่เราพยากรณ์ไว้โดยความเป็นสิ่งที่เราพยากรณ์ อะไรเล่าที่เราไม่พยากรณ์ คือความเห็น10ประการว่าโลกเที่ยงโลกไม่เที่ยง โลกมีที่สิ้นสุดโลกไม่มีที่สิ้นสุด ชีพก็อันนั้นสรีระก็อันนั้น ชีพก็อันอื่นสรีระก็อันอื่น ตถาคตภายหลังแต่การตายย่อมมีอีก ตถาคตภายหลังแต่การตายย่อมไม่มีอีก ตถาคตภายหลังแต่การตายย่อมมีอีกก็มีไม่มีอีกก็มี ตถาคตภายหลังแต่การตายย่อมมีอีกก็หามิได้ไม่มีอีกก็หามิได้ เป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ มาลุงกยบุตรอะไรเล่าที่เราพยากรณ์ คือสัจจะว่านี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้ นี้เป็นสิ่งที่เราพยากรณ์ เหตุใดเราจึงพยากรณ์เล่า เพราะสิ่งสิ่งนี้ย่อมประกอบอยู่ด้วยประโยชน์เป็นเงื่อนต้นของพรหมจรรย์ เป็นไปพร้อมเพื่อความหน่ายทุกข์ ความคลายกำหนัด ความดับ ความรำงับ ความรู้ยิ่งความรู้พร้อมและนิพพาน